แล้วนี่อะไรนี่คืออะไร
โอ้อันนี้อุปกรณ์ตกแต่งความปลอดภัยในยามค่ำคืนครับ
เราต้องเอาดินมาพอกบ่อยไหม
ก็อันนี้อยู่ได้2 ปีแล้วครับเนี่ย
ทำประกันรถเขาต่อให้คุณเหรอ
ผมไม่ทำประกันครับผมถือว่ามีวิญญาณคอยปกปักรักษาผมผมไม่เคยทำครับประกัน 2-3 หมื่นผมไม่ทำ
เดี๋ยวรอบคันเลยอ่ะ มีหนังเอ็กซ์ไหมในเครื่องอ่ะ
ไม่มีไม่เคยใช้เพราะใช้หนังเอ็กซ์แล้วมันเสียสุขภาพครับ
โอ้เป็นสุขภาพแค่นี้แหละครับ
ครับ
คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่า18ให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชันบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีความตกทุกข์ได้ยากได้รู้เท่าเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่า
หลายคนนะครับอยากรู้ที่มาของคำว่าหมอสายเลียหรือสายเบิร์นพี่ชื่ออะไร
ผมชื่อประเสริฐผนึกทองครับ
ประเสริฐผลทองนี่คืออะไรเนี่ย
รถครับรถแต่งชื่นชอบการแต่งไม่เหมือนใครครับ
ดูวะเฮ้ยพี่ทะเบียนประมูลด้วย
ก็ประมูลมาครับ
เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
ก็หลายหมื่นอยู่ครับ
หลายหมื่น
ครับ
รถคันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
ก็ถ้าว่าซื้อเงินสดก็รถคันนี้ก็900,000 กว่าบาทนะครับ
แต่สภาพณวันนี้มันเหลือกี่บาท
ก็คงจะเหลือไม่กี่บาทหรอกครับ
มาดูฮะพี่แล้วทำไมต้องมีพวงมาลัยอยู่นั่น
พวงมาลัยนี่แม่ยานางครับแม่ยานาง
แม่นางหน้าตาเป็นไงอ่ะ
แม่ยานางก็คือว่าเหมือนวิญญาณทั่วไปที่เราเชิญมาอยู่มาปกปักรักษาเรา
ถ้าเปรียบเทียบกับดาราแม่นางหน้าตาเหมือนใคร
โอ้แม่ยานางก็เหมือนอ้ำพระราชะอ้ำพระราชะอ้ำอะไรเนี่ยครับแต่ผมจำนามคุณไม่ได้
อ๋อเหมือนแม่นางเหมือนอ้ำนะครับ
ครับ
เรามาดูนะแล้วทำไมมันต้องมีดินนะครับมันไม่ได้
ครับ
นี่คืออะไร
ดินนี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์ครับไปไหนก็คือสะดุดตา
เหรอ
สะดุดตา
เรามาดูรถของนะฮะเรามาดูรถของพี่ฮะแบบนี้พอเจอผีเราเลียได้ไหมเลียได้ไหม
ไม่ถามว่าเจอผีเรียกได้ไหมแต่ทีนี้ว่าผีมาเห็นรถผมก็จะมาอยู่ด้วยกับผมด้วยครับเพราะสะดุดตาเพราะรถผมไม่เหมือนใครครับ
เฮ้ย
ครับ
ไหนลองเลียให้ FC หรือเลียยังไง เป็นไงครับ ขอโทษแล้วตอนเลียถ้าแม่นางมาเห็นนะแม่นางขนไม่ลุกเหรอ
ก็แล้วแต่นะแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ
เราเคยเลียและเห็นแม่นางนั่งขนลุกไหม
ก็ถามว่าแม่นางขนลุกไหมก็แม่นางก็บางทีก็เฉยๆครับ
เหรอ
ครับ
แล้วนี่อะไรนี่คืออะไร
โอ้อันนี้อุปกรณ์เสริม ตกแต่งความปลอดภัยในยามค่ำคืนครับ
ไอ้พวกสเกิร์ตทั้งหลายมึงขายไม่ได้ละฮะแล้วมึงเจอบุคคลคนนี้นี่คืออุปกรณ์ตกแต่ง
ครับอุปกรณ์เสริมตกแต่งเพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืนครับ
เรามาดูรอบรถก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะดูในรถกันดูนะฮะ แล้วมีพวงมาลัยอีก
ครับพวงมาลัยทุกจุดเลยครับ
เพื่ออะไรอ่ะ
ก็เพื่อสื่อสารว่าเขาเห็นแล้วมันเป็นพวงมาลัยแล้วสะดุดตาพวกผีพวกวิญญาณก็ชอบติดตาม
โอ้ยดูนะฮะดูนะฮะแล้วทำไมมันมีลายนิ้วมือคือลายนิ้วมืออะไร
ครับ ลายนี้คือว่าในยามค่ำคืนเห็นได้เด่นชัดครับไปไหนก็เห็นได้เด่นชัด
นี่นะ
ครับ
ไม่ใช่ลายมือผีนะ
ไม่ใช่ครับ
คุณเอารถโตโยต้าเขามาทำพังไหมเนี่ย
โอ้ก็ถามว่าผมก็
อ๋อที่มี Facebook ประเสริฐผนึกทอง
ครับ
นี่คือ Facebook คุณเลย
ครับมันดังแล้วเดี๋ยวนี้ผมปิดไว้หมดแล้วครับผมปิดแล้วครับ
ทำไม ดังเพราะอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้มีแต่คนไปคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างมึงจะเลียผีหรือเลียหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ
มาดูอะมาดูเฮ้ยขอโทษแล้วคุณเอาแล้วคุณมองด้านข้างคุณมองยังไงอ่ะ
โอ้ผมมีกระจกนะไอ้กล้องหน้ากล้องหลังครับดูที่กล้อง
อ๋อแล้วขอโทษครับแล้วขอโทษนะเราต้องเอาดินมาพอกบ่อยไหม
ความปลอดภัย ก็อันนี้อยู่ได้2 ปีแล้วครับเนี่ย
อันนี้2 ปี
2 ปีแล้วครับ
รถนี่ไม่เคยล้าง
ไม่ล้างครับตลอดชีวิต
ขอโทษแล้วประกันที่ทำประกันรถเขาต่อให้คุณเหรอ
ผมไม่ทำประกันครับผมถือว่ามีวิญญาณคอยปกปักรักษาผมไม่เคยทำประกัน 2-3 หมื่นผมไม่ทำผมเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับ
เอาเงินทำอะไร
ก็ ไปเติมน้ำมันไปหาผีสางนางตะเคียนอะไรพวกนี้แหละครับ
รถคุณไม่ทำประกันด้วย
ไม่ทำครับ
ต่อพรบไหม
พรบต่อครับ
อ๋อนึกไม่ต่อกูจะแจ้งขนส่งจับแม่งเลย
เพราะพร บแค่ 2,000 กว่าบาทแล้วขนส่งก็ไม่นี่ครับขนส่งบอกว่าไม่ต้องล้างตลอดชีวิตน่ารักดีครับ
ขนส่งบอก
น่ารักดี
เปิดข้างในดูได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนนี่อะไรเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยในยามค่ำคืนครับ
มันปลอดภัยยังไงวะ
เอ้าก็ไม่รู้ว่า
เรามาดูกันฮะเรามาดูรถข้างในฮะขอโทษเคยเปิดให้ใครดูไหม
ก็มีบ้างครับก็มีบ้าง
ก็ไม่มีอะไรนะครับข้างหลังเปิดได้ไหม
ครับ ได้ครับได้
ลองเปิดลองเปิด ลองเปิด
ครับ ได้ครับ
เฮ้ยก็ไม่มีอะไรนี่
ครับนี่ผมไม่ได้เปิดธรณีกันแสงนะมีธรณีกันแสงอีกนะหรือจะฟัง
ไม่ฟังไม่ฟัง
ผมไม่ฟังครับ
ผมเป็นคนกลัวว่าผี
อ๋อผมโอ้
โอ้ยตาย
หน้าตาไม่น่ากลัวผีเลยครับ
แล้วเปิดหลังก็ได้ไหม
ได้ครับได้
โอ้ย
นี่ครับ
เฮ้ย มึงคิดขู่มากเลยเนี่ยมึงมีตุ๊กตา
เอ้า บางทีมันมีวิญญาณไอ้เป็นเด็กวัยรุ่นนะครับชอบวิญญาณเพราะผมอาศัยไอ้เนี่ยผมจะเอาไปไอ้หลอกล่อผีวัยรุ่นครับ
ในโรงเรียนไหมโรงเรียนไหมโรงเรียนเป็นไงเรียนเป็นไง
ก็
ลองเรียนรอบคันได้ไหม
มันได้ครับได้แต่ตอนนี้ไม่อยากเลียครับ
โรงเรียน เฮ้ยโชว์ FC หน่อย FC หน่อยโชว์ FC หน่อยเรียนรอบคัน
เอาได้ครับ
เดี๋ยวรอบคันเลยอ่ะ
โอเคครับ
โอ้แล้วคือย้ำว่ารถคันนี้ซื้อมากี่ปีแล้ว
ก็คันนี้6 7 6 ปี 7 ปีแล้วครับ
ถ่ายน้ำมันเครื่องไหม
อู้น้ำมันเครื่องถ่ายปกติครับวิ่งดี
แล้วพอไปถ่ายน้ำมันเครื่องร้านขายน้ำมันเครื่องเขาบอกว่าไง
โอ้เขาก็ เห็นเขาก็ถ่ายรูปครับเขาก็ไม่เคยเจอครับ
ไม่เคยเจอ
ครับไม่เคยเจอ
แล้วหญ้านี่ต้องรดน้ำไหม
แล้ว ก็ผมถ้าเกิดตอนไหนตายผมก็จะสับเปลี่ยนกัน
อ๋อเราไม่รดน้ำ
สับเปลี่ยน ครับ
แล้วเราไม่เอาต้นไม้ไปปลูกมั้งอะ
ก็มัน ไม่ปลอดภัยครับต้นไม้เพราะมันจะหนักแรงไปอย่างนี้มันอยู่ติดแน่นครับแน่นแน่นแน่นปึ๊บแน่น
ดูนะดูนะครับทุกคน
ครับ ครับ
แน่นจริงๆแน่นจริงๆ
แน่นแน่นวิ่ง103 104ไม่หลุดอ่ะวันนั้นผมโดนตำรวจจับความเร็ว
ตำรวจว่าไง
ตำรวจไม่เป็นไรเอาแต่ความเร็วความเร็วผมเสียแต่จะมาจับอย่างอื่นเขาไม่จับแล้วเขาเลิกจับแล้ว
เสียไปเท่าไหร่
ก็เสียไป400 ครับโดนความเร็ววิ่งไป103 104
400 แสดงว่าคุณไปไหนตำรวจไม่เคยเรียกเลยคันนี้
เรียกครับเรียกขอถ่ายรูปเขาไม่เคยเจอ
เฮ้ย
เอาจริงทางหลวงอ่ะเพชรบุรีวันนั้นผมไป ไหนนะเดี๋ยวไปกระบี่ตำรวจเพชรบุรีเรียกเลยอ่ะบอกข้างหน้าอุ้ยไปทำอะไรมาเขาบอกนึกว่ารถไปตกทะเลมาเพราะว่าพอพูดพอสื่อสารให้เขาดูโอ้เขาว่าไม่เคยเจอ
โอ้ แล้วคุณไปกับใครอ่ะ
ผมไปคนเดียวไปกับวิญญาณผมพาวิญญาณแล้วไปหาเชิญเดียว
อ๋อ ข้างในนี่คือวิญญาณหมดเลย
วิญญาณผมไปตรงไหนตรงไหนตายเอาแต่วิญญาณเข้ามาครับ
โอ้มีเมียไหม
ไม่มีครับ
เคยชักว่าวไหม
อ๋อก็มีบ้างครับ
อ๋อก็มีบ้างนะแสดงว่าคนสัมผัสวิญญาณก็ต้องชักว่าวได้
เอาก็ธรรมดาครับ
เหรอฝาก FC เนี่ยว่าเข้าไปในเพจไหนเจอคุณอ่ะเนี่ย FC เขาดูแน่คลิปเนี้ย
เพจไหน ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ Facebook คุณชื่ออะไรบอก
โอ้
FC เลย
เฟซบุ๊กผมก็ชื่อประเสริฐน่ะ
ประเสริฐนามคุณอะไร
ผนึกทอง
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 แล้ว
แล้วไอ้ TikTok กับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า TikTok มันชื่ออะไร
อ้าวแล้วลงยังไงอ่ะ
ผมไม่เป็นผมก็ได้แต่เล่นมีคนกดไลค์กดแชร์กดหัวใจไปเกือบเป็นล้านๆแล้วมั้งครับ
เฮ้ย
เอาใช่
แล้วทุกวันนี้มีแฟนยัง
หาไม่ได้ครับไม่มีใครกล้าครับ
ทำไมถึงไม่มีใครกล้า
ก็เหมือนจะคล้ายว่าเราเล่นของเล่นไสยศาสตร์เขากลัวว่า
เลียให้มันดูเลยเลียให้มันดู
เขากลัวครับ
สนใจไหมถาม
สนใจไหม
สนใจไหม อย่าลืมนะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด
ผมจะบอกนะ
เอา
ผมไม่ได้บ้านะ อันนี้ความชอบส่วนบุคคล
ย้ำด้วย
ผมชอบของผมแบบนี้ อะไรเดี๋ยวผมก็นึกก่อนเดี๋ยวผมนึกไม่ทัน เดี๋ยวอะไรวะแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบนะครับ FC ฮะย้ำนะครับพี่เขาผมได้สัมผัสเขาแล้วพี่เขาเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยกับใครเลย
ครับ ไม่เคยหลอกลวงเงินใคร
ใช่ดีฝ่าไอ้พวกหมอทั้งหลายที่อ้างตนว่าสัมผัสได้แล้วไปหลอกเอาเงินคนนะแต่พี่เขาผมกล้าการันตีว่าเขาไม่มีนิสัยเหี้ยแบบหมอดังๆที่ออกทีวีด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พี่เขาด้วย
ครับ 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 ครับ
คิดจะไปหาหมอไหม
ก็มีคนเขาบอกว่าให้ไปให้ไปแต่ผมก็คิดดูก่อนเนาะผมก็คิดดูก่อนเนี่ยเข้ามากรุงเทพผมยังหลงเลยผมยังจ้างแท็กซี่นำหน้ามาเลย
จ้างไปกี่บาท
แท็กซี่เขาเอา 200
เหรอ แล้วนี่กลับระยองถูกไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวผมก็ไปวนหากลับไปหาอะไรนะเดี๋ยวไอ้บางนาไอ้คำว่าบางนาเนี่ยผมก็จะไปออกชลบุรี
อ๋อแล้วไม่ GPS อ่ะไม่กด GPS อ่ะ
ไม่เป็นทำไม่เป็น
มีหนัง X ไหมในเครื่องอ่ะ
ไม่มีไม่เคยใช้เพราะใช้หนังเอ็กแล้วมันเสียสุขภาพครับ
โอ้เป็นสุขภาพแค่นี้แหละครับ
ครับ ครับ